ครูโลกู้เฟสสวัสดีครับ วันนี้ก็จะมารีวิวนะครับในการกู้ Facebook นะครับ ก็เคสนี้นะครับมาด้วยอาการนะครับ Facebook โดนแฮ็กอีกแล้วนะครับ ไม่สามารถเข้าเฟซได้นะครับนะจากที่ดูนะครับ อันนี้โดนนานแล้วครับตั้งแต่วันเดือนธันวาคมปี หกห้า นะครับ ก็ สอง ปีแล้วนะครับ เฟซนี้เข้าไม่ได้นะครับ ก็ทักหาผมมานะครับ ก็ใช้ไม่ได้ตั้งนานแล้วนะครับ เบอร์โทรศัพท์นะครับ ก็ไม่ได้ใช้แล้วนะครับ อีเมลก็ไม่ได้ใช้แล้วนะครับนะ เคสนี้ก็ถือว่ายากนะครับ เพราะว่า ไม่ได้ใช้ Facebook นี้มานานแล้ว นะครับนะ ก็จากที่ดูนะครับก็จะมีค่ามัดจำก่อนนะครับ สามร้อย บาทนะครับ ผมต้องขอ บัตรประจำตัวประชาชนนะครับ เข้าไปกู้ให้ บางคนนะครับ กลัวว่าบัตรประชาชนที่ส่งให้ผมแล้ว จะเอาข้อมูลไปทำอย่างอื่นหรือเปล่า อันนี้ผมตอบได้เลยว่า ผมไม่เคยเอาข้อมูลของลูกค้านะครับไปโชว์ที่ไหนนะครับนะ พอกู้เสร็จแล้วปั๊บเนี่ยผมก็จะลบทิ้งทุกคนนะครับ อันนี้ ให้ความมั่นใจได้เลยนะครับนะ ไม่ต้องกลัวนะครับ ทุกคนที่ให้ผมกู้ต้องใช้บัตรประชาชนทุกคนนะครับนะ ถ้าต้องการยืนยันสิทธิ์นะครับนะ อันนี้ไม่ต้องกังวลใจนะครับ เคสนี้ก็ ถือว่าสามารถกู้ได้นะครับ นี่คือ Facebook ของของเจ้าตัวเขานะครับ ก็สามารถกู้ได้แล้วนะครับ ถ้าใครเจอปัญหาแบบนี้ก็รีบทักหาผมได้เลยนะครับ ยินดีให้บริการนะครับ